ร้อยเรียงนำเสนอ วิธีผูกเชือกโซ่ เชือกโซ่นี้เป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มขนาดจากเชือกเส้นเดียว เราสามารถผูกให้เป็นโซ่ เพื่อเพิ่มความเหนียวและขนาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วถ้ามองอีกในแง่ศิลปะมันทำให้เกิดความสวยงาม วิธีแก้ก็แก้ง่ายนะ เราก็ถอดปมที่แต่ละปลายของแต่ละเชือกเนี่ยแล้วดึงออกมานะครับ หรือจะดึงฝั่งนู้นก็ได้เนี่ยเห็นไหมครับปึ๊บออกหมดแล้วนะเรามาดูวิธีทำกันเลยครับ เริ่มจาก overhand ซึ่งเป็นเงื่อนพื้นฐานของเชือกโซ่นี้ เงื่อน overhand ปุ๊บประมาณนี้ได้แล้ว แล้วก็ทำเป็นแยกเป็นห่วงเอาไว้สำหรับชอดสอดปลายเชือกเข้าไปทำไปเรื่อยๆนี่ครับปุ๊บแล้วก็สอดจากข้างหลังมาข้างหน้าที่ห่วง สอดจากข้างหน้าไปข้างหลังทำไปเรื่อยๆจนเชือกหมด หรือว่าจนเชือกที่เราต้องการให้เกิดความยาวที่เราต้องการขนาดของโซ่นั่นเองเห็นไหมครับจะเป็นโซ่แล้วง่ายๆไปเรื่อยๆนะครับ เชือกที่เราทำโซ่เนี่ย จะทำให้เพิ่มขนาดของเชือก จากเส้นเดียวนะ มันก็จะกลายเป็นหลายๆ เส้น มีขนาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็มีความเหนียว มีพลังในการยึด ยึดอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ถ้ามองในแง่ศิลปะมันก็จะเกิดความสวยงาม พูดง่ายๆ อ่ะ เนี่ยได้แล้วครับ ยืดดึงเท่าไหร่ก็ได้ เห็นไหม ปื๊ด ขอบคุณที่รับชม วิดีโอหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ